เครียดทำไมคนไทยพยายามทำใจมีความสุขดิเครียดทำไม ทุกอย่างค่อยเป็นค่อยไปดิเครียดอะไร
ไม่เครียดเพื่อจนกันทั้งเมืองแล้ว
ความจนมันเกิดขึ้นจากไหนอ่ะคุณคิดว่ารัฐบาลนี้เป็นแล้วคุณจนอย่างนั้นเหรอ มันอยู่ที่หัวหน้าครอบครัวดิ จัดสรรปันส่วนยังไงบริหารเงินทองยังไงในครอบครัวฮะ อันนี้ซื้อแต่รถแต่ละบ้านแต่ละเรือนนี่มีรถตั้งสามสี่คันความพอดีมีไหมล่ะ คุณขี่กันทันไหมผ่อนกันทันไหมล่ะ ซื้อไปไหนนักหนารถอ่ะซื้อแต่ของนอกทำไมไม่ซื้อรถของไทยอ่ะ
ซื้อรถไทยรถใหญ่รถรุ่นเลยครับ ไปกรองต้มปลัดกันรุ่นต่อใดถึง
นโยบายอะไรบ้างที่คุณคิดว่านายกเข้ามาแล้วทำพัฒนาได้ดีนโยบายอะไรบ้างที่ชอบ
ผมชอบนโยบายที่ว่า รักษาความสงบแห่งชาติ
สงบดีไหม
สงบดีครับ สังเกตจากตลาดนัด เมื่อก่อนไปไหนคนพลุกพล่านเดินยาก ตอนนี้สงบเหลือแต่แม่ค้าแล้วครับ
สงบแบบนี้ชอบไหม
ชอบครับแต่ยายนานเอง ของกับเพลงข้าวปืนแล้วจนคิดแล้ว ไม่ได้กินอะไรแล้วผมจะโยน
คนไทยต้องประหยัดสิ กินเจกันมั่ง กินผักอย่ากินเนื้อ การที่เรากินเจนี่หน้าตาเราก็สวยด้วยอายุเจ็ดสิบแล้วก็ยังสวยนะคนกินเจเข้าใจไหมล่ะ
จนยากีออก จนว่าคนกินเจแล้วหน้าตาสวย ผมเห็นวัวกินตั้งแต่เกียดเอียดไม่เห็นน้ำสักตัวที
แล้ววัวที่ไหนกินเจอ่ะ
แล้ววัวบ้านเคยกินต้มกาหมูกันแล้ว ฉันกินแล้ว ของแพงทุกสิ่งจะไม่รู้กินอะไรกันแล้ว รายได้ได้หิตหนึ่งแต่รายจ่ายมันมาเก่าปีแล้ว
ประหยัดกันบ้างสิอะไรที่มันแพงเราก็อย่าไปกินมันดิ
พอแหลงนุกนะจนนะ พอไม่นึกเลยว่านายกอีแรงออกมาพันนี้พ่อตีไปแล้ว จนแรงมาปลือว่าของที่แพงอยากกิน นี่ถ้าข้าวสารขึ้นโลร้อยแล้วไม่หุงกี้เตยกันเลยทีเดียว พอนุกไปหน้าแล้วนายกนี้
ในพื้นที่ภาคใต้อะไรที่แพงที่สุดอะไรแพงอ่ะ ที่ในตลาดนั้นอะไรแพง
ที่แพงนี่ลูกบวบกับ
ลูกบวบแพง
กับ
ขายยังไง
เหลี่ยมละสิบบาทกับ หน่วยหนึ่งแปดเหลี่ยมนุ่งคิดแล้วนะ ปัดลูกบวบทีหนึ่งเท่าใด ไม่เตโยปลือกันแล้ว
อะไรก็ได้ที่เรารู้ว่าราคามันแพง เรามีที่ดินไม่ใช่เหรอฮะปลูกไว้กินเองดิปลูกไว้กินเองที่บ้านไม่ต้องไปซื้อของใครฮะ อยู่แบบพอดีพอเพียงดิที่ดินเรามีเยอะแยะทำไมเราไม่ปลูกอ่ะปลูกผักอะไรก็ได้ไว้กินที่บ้าน อะไรก็ได้ที่เรารู้ว่าแพงปลูกไว้กินเอง
พอเราปลูกไว้จนก้อนหมด
อะไร
ต้ม นักดนตรีชี้ว่านอน ป้าตะลึกตึกตักตึกตักตะลึกตึกตัก
อย่าเปลี่ยนแต่งแต่โอ้
พี่ทองทำไมอายุหกสิบสองแล้ว ทำไมยังไม่เจียมตัวล่ะคะ ฉันบอกตรงๆฉันไม่ลดตัวไปเอาผัวหน้ามันจระเข้แบบคุณหรอกไอ้เหี้ยตุย
ต้อง ตึงบัตรนั้นพิมพ์เพิ่มมาต้อง <laughs> นายกดูดกับแกไปนายกบูดบอกแล้วต้องบอกกัน มึงได้เมียไม่ใช่ธรรมดา พิมพ์เพิ่มไม่ต้อง
พิมพ์ตังมานะแกตะว่า ว่างๆพิมพ์ไปเลยนะเพื่อแม่มึงตายโอ๊กลงนะ แต่งได้เกิดไหมบ้าบ้า นี่กูบันทิตไปดีแล้วไอ้กันตายแล้ว ไอ้แก้ว
จอย
มึงโตไปบอกไอ้โตเลยว่าบัตรไม่ต้องพิมพ์ ระงับเดี๋ยวนี้ โตไปได้ โตไปบอกไอ้โตเลยว่าระงับการพิมพ์บัตร
โตเพื่อกูไม่รู้เบอร์มันไม่รู้เบอร์มันเหล็กร้อย
แล้วก็โตไปตามมันตา สมองมึงมีไหมอย่าปัญญากูตั้มแล้วดิ โตไปตามมันพอมันบอกกับเราจดแต่เราก็โตล้อไปมันอยากไอ้ร้อยเล่า
บาเดียวต้องไม่รู้ไปโตเนี่ยเคยขึ้นรารันน้อยเดียว แต่บาจุนบากับแม่กายำมันแล้ว ต้มหนาวเยี่ยวกิน กุ้มก็กิน ได้ใช่มึง
อย่าเพลด